วีหก หมายนา อืมชอบ วีหก ตัวเล็กตัวเล็กนี่ กัดเล็กๆอ่ะกัดตัวไม่เล็กอ่ะโอ้ กัดเป็นฮันเตอร์ วี หกครับผม กัดเล็กๆครับแต่ไซส์ไม่เล็ก กัดเป็นฮันเตอร์ วี หกครับโอ้โห เจ็บไป ไฮโลครับโลอัพแบบเลย โอ้งับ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 ฮันเตอร์ วี หก ส่งนิดเดียว แค่รถคันแล้วสวนมิดคอเลยเวนตะไรแกบ ฮันเตอร์ วี หก กับหมายปลาช่อนนาครับเดี๋ยวเหมาะมากเลยขอบอก เนื้อยางนุ่มวัดติดไง โอ้ยเจ็บคอ วัดปลาโคตรง่าย ไม่ต้องส่งเลยครับ แค่รถคันละสวน เบ็ดองศาเบ็ดเปิดร้อยหนึ่ง อ่ะงงงงร้อยเกินร้อยเกินร้อย โอเคครับฝากผลงานด้วยผมเอกกันเทาลกใช้ วี หก ยกกันเพลิน น้ำหนักดีตีไก่ตีไปลากมามีปลาได้ก็กัดเยี่ยมครับ